ให้พวกเราได้อิจฉาตาร้อนกันอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งคู่รักที่ตัวติดกันตลอดเลยสำหรับพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์กับแฟนสาวเฟย์ พรปวีณ์ค่ะ แม้ว่าช่วงนี้จะแอบเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างงานยุ่งนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มบอย ที่ตอนนี้บินไปทำงานอยู่ที่ประเทศไต้หวันค่ะทำให้ไม่ได้เจอหน้าสาวเฟย์หลายวัน แต่บอกเลยว่าดีกรีความคลั่งรักของเจ้าตัวเนี่ยไม่น้อยลงเลยนะคะ โดยในอินสตาแกรมของคุณบอยค่ะได้โพสต์ภาพคู่สุดสวีทพร้อมเขียนแคปชั่นหวานข้ามประเทศ แล้วก็แท็กตรงหาไอจีฝ่ายหญิงด้วยว่าอยู่ไต้หวันแต่ฉันก็คิดถึงเธอนะ แล้วก็แอดไปที่สาวเฟย์นะคะ จากนั้นค่ะพี่สาวอย่างคุณฟางเนี่ยก็ได้เข้ามาเขียนข้อความใต้โพสต์แซวแฟนน้องสาวว่าแปลกๆนะ ก่อนที่เฟย์จะมาร่วมวงใต้คอมเมนต์ของพี่สาวนะคะ ว่ามีพิรุธสุดๆ ก็ทำเอาหนุ่มบอยต้องรีบมาตอบกลับทั้งคู่เลยว่าพิรุธอะไรไม่ทราบท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการแล้วก็แฟนๆที่ต่างเข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่กันมากมายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ